ยิ่งอายุมากเนี่ยแล้วถ้าเราจะทานอะไรสักอย่างเนี่ยต้องว่าเราต้องศึกษาดูให้ดีๆอย่างจริงจังเลยนะพี่แหม่มไม่ใช่ว่าจะเอาอะไรเข้าปากง่ายๆนะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังมากๆ
คือที่พี่ต้อมทานเนี่ยก็คือตัว Estella Pro
แนะนำการดูแลตัวเองแบบง่ายๆ โดยวิธีธรรมชาตินะคะ ด้วย Estella Pro ค่ะ
ส้มทานแค่วันละเม็ดเองนะตอนเย็นผ่อนคลายและทำให้เราหลับสบายขึ้น ตื่นขึ้นมาเราก็ดูไม่ทรุดไม่โทรม
ไม่ค่อยทานวิตามิน ไม่ค่อยทานพวกฮอร์โมนกลัวนะ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยมีกรรมพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งมดลูก เต้านมอะไรอย่างเงี้ย Estella Pro มันมีสารสกัดจากธรรมชาติ ซึ่งไม่กระตุ้นให้เกิดมะเร็ง พี่ก็เลยมั่นใจมากร่างกายเราดีขึ้นจริงๆ
สีรอบเดือนจะมาแบบคือสีมันจะเข้มมาก เราเครียดกลัวจะเป็นมะเร็งในมดลูก แนะนำเลยค่ะเอสทาราโปค่ะ เป็นตังกุยเกาหลีค่ะ เขาจะไปปรับฮอร์โมนสมดุลในร่างกาย หลับสนิท หน้าชุ่มชื้นขึ้น สีรอบเดือนนะคะ กลับมาแดงสด อุ๊ยเรากลับมาเป็นสาวอีกแล้วเหรอ
เหมือนลมพิษขึ้นนะคะเป็นปื้นใหญ่ ๆ เลยนะคะ ต้องทานยาแก้แพ้ทุกวันน้องโปรดิวเซอร์คนหนึ่งเขาบอกผลิตภัณฑ์ซึ่งไม่เป็นเอฟเฟกต์กับร่างกาย ด้วยความที่ส้มเป็นเชฟเนี่ยส้มจะมีความรู้ในเรื่องของ ingredient พอสมควรอยู่แล้ว พอ1เดือนผ่านไปไอ้ปื้นๆเนี่ยหายไปเลยนะ เฮ้ยมันดีจริง ๆ นะ แล้วก็ที่ตามมาอีกหนึ่งอย่างก็คือนอนหลับสบายดี
เป็นซีสต์ที่รังไข่ฮอร์โมนของเราอะก็จะไม่ปกติเพราะเราจะเหลือข้างเดียว ซึ่งเหงื่อเริ่มออกผุดๆๆๆนะคะนั่งอยู่เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาวอาการนอนไม่หลับต่างๆเนี่ยมันก็ยิ่งเป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งดีมากนั่นก็คือ Estella Pro นะคะเป็นอาหารเสริมซึ่งช่วยสำหรับผู้หญิงในอาการวัยทองหรือฮอร์โมนเริ่มลดลงนั่นเองนะคะดิฉันหลับสนิทจริงๆหลับแบบกริบ
ใกล้ 70 ร่างกายอ่อนเพลีย ปวดเมื่อยเนื้อตัว หลับไม่สนิท เป็นคนขี้โมโหขึ้น น้องที่กองถ่าย เขาก็เลยแนะนำ Estella Pro เจ้าของแบรนด์เขาเป็นเภสัชกรค่ะ วัตถุดิบของเขาได้รับรางวัลระดับนานาชาติเลยค่ะ ตัวหนักแล้วก็หลับไม่สนิทเนี่ยเขาเรียกปลายประสาทอักเสบ แล้วมือเท้าชาของแม่อีทหายไปหมดเลย หลับสนิทหลับลึกแล้วก็ไม่ตื่นปัสสาวะบ่อย
เราน่าจะเข้าสู่วัยทองนะคะฮอร์โมนของเราเนี่ยมันเริ่มไม่มีแล้วคอลลาเจนในผิวอะไรทุกอย่างก็เริ่มแย่แล้วตอนนั้นผมก็ร่วงมากคุณพัดก็ลองส่ง Estella Pro ให้เราทานมันหลับถึงเช้าหลับแบบไม่ได้ตื่นตอนกลางคืนเหมือนปกติที่เคยเป็นนะมันหลับรวดเดียวถึงเช้าระบบทุกอย่างในร่างกายมันเหมือนจะฟื้นฟูช่องคลอดเคยแห้งนะตกขาวเยอะอะไรต่างๆมันไม่มีเลย
Estella Pro
เอสทาราโป
เอสทราโป
เอสลาโป
EstellaPro รับรองไม่ผิดหวังค่ะแม่อีทรับประกันค่ะ